ไหว้พระจีนเสริมสิริมงคล ส่งลาปีกระต่ายน้อยต้อนรับปีใหม่มังกรกันค่ะ ที่วัดมังกรกมลาวาสหรือวัดเล่งเน่ยยี่ เยาวราชค่ะ ไหว้พระทำบุญเสร็จสามารถนำเงินบริจาคยาให้แก่พระสงฆ์และผู้ยากไร้ได้ที่นี่ค่ะ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ปัดปีชงก็ได้ที่นี่เช่นกันค่ะ เดี๋ยวนี้ทันสมัยมีเซียมซีออนไลน์ด้วยค่ะ ต่อมามาไหว้กันที่วัดทิพยวารีวิหารค่ะ แถวบ้านหม้อนะคะ วัดลับในซอยบ้านหม้อ ที่เก่าแก่และมีโบสถ์สวยงามมากๆเลยค่ะ มีองค์เทพให้กราบไหว้มากมาย ที่เด่นก็คือเทพเจ้ามังกรเขียวค่ะ ท่านจะโดดเด่นในเรื่องของการให้พรทางด้านการเรียนและการงาน ที่นี่เป็นวัดจีนที่สร้างสมัยกรุงธนบุรี ด้านนอกสามารถปักธูปเทียนและจุดตะเกียงได้ตามปกตินะคะ ส่วนด้านในจะกราบขอพรได้อย่างเดียวค่ะ พระประธานเป็นพระพุทธรูปสามองค์ ตามความเชื่อของมหายานค่ะ ทางขึ้นวัดจะเป็นบันไดราวกับมังกรสีเขียว เป็นเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาบ่อน้ำทิพย์ในที่นี้ วัดทิพยวารีมีชื่อภาษาจีนว่ากำโลยี ซึ่งแปลว่าวัดน้ำทิพย์ค่ะ ตรงกับชื่อพระราชทานภาษาไทย นำมาอาบเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดทิพยวารี หรือเจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาสวัดเล่งเน่ยยี่ค่ะ ท่านเมตตามอบของระลึกปีมังกรบันดาลโชคบันดาลสุข ขอส่งผลบุญนี้ให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะ เติมเต็มความสุขกันต่อค่ะที่ The Twin Towers Hotel Bangkok ดื่มด่ำกับบรรยากาศปลายๆคริสต์มาสนะคะ พร้อมกับเครื่องดื่มและเบเกอรี่มากมาย เป็นการรวมมิตรทุกเทศกาลไว้ในเวลาเดียวกันเลยค่ะ ถึงเวลาที่พวกเราได้มาอิ่มอร่อยกับบุฟเฟ่ต์ติ่มซำและเป็ดปักกิ่งกันค่ะ อาหารหลากหลายนะคะ มีติ่มซำมากมาย บริการก็ดีเยี่ยมเลยค่ะ ชวนป๊าป๊านะคะ มาร่วมทานข้าวกับเพื่อนๆรุ่น ซี ดี หกสิบเอ็ด ได้นะคะ ขอบพระคุณป๊าป๊านะคะ ที่เป็นไกด์กิตติมศักดิ์นะคะ ส่งลาปีกระต่ายน้อยต้อนรับปีใหม่ปีมังกรให้กับเพื่อนๆได้อย่างดีงามมากๆเลยค่ะ เฮงๆต้อนรับปีใหม่ค่ะ